จากเมือง นางจึงต้องเผชิญการใช้ชีวิตในป่าใหญ่ ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้หนาทึบ
ในเวลากลางคืน ต้นไม้จะคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นทำให้แก๊สออกซิเจนน้อยลง และตามหลักทฤษฎีแพทย์แล้ว เมื่อแก๊สออกซิเจนน้อยลง เราต้องเป็นลม
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย จิบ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 
อะไรไม่รู้อ่ะแบ่งเข้ามาพร้อมกัน
เมื่อเมื่อสโนไวท์ตื่นขึ้นมา เธอก็ต้องตกใจไม่ได้พบกับคนแคระทั้งเจ็ดแต่ที่น่าแปลกใจก็คือ บางคนก็สูง บางคนก็เตี้ย
เฮ้ย
เจ้าเป็นไงบ้างใกล้ตายยัง
ยังยังข้ายังไม่ตาย ว่าแต่พวกเจ้าเป็นใครกันเนี่ย
พวกเราคือคนแคระ
ทั้งเจ็ด อ๋อ คนแคระทั้งเจ็ด แล้วทำไมบางคนก็สูง บางคนก็เตี้ยล่ะ
ปัจจัยที่ทำให้คนเราสูงเตี้ยไม่เท่ากันเกิดสองอย่างคือหนึ่งสิ่งแวดล้อมและสองเกิดจากพันธุกรรมไง
แล้วทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
เพราะว่าข้าถูกนางแม่เลี้ยงใจร้ายอ่ะขับไล่ข้าออกมา นางอ่ะใส่ร้ายว่าข้าไม่ใช่ลูกของท่านพ่อ
ฮะไม่ใช่ลูกของท่านพ่อ
ใช่
สโนไวท์เจ้าไม่ต้องกังวลเพราะพวกเราคนไทยทั้งเจ็ดจะช่วยทวงอำนาจคืนให้เจ้าเอง
และทุกคนก็ได้ไปเตรียมตัววางแผนที่จะยึดเมืองคืน จนเวลาล่วงเลยไปสามเดือน
เดี๋ยวพวกเจ้าอะนะ เจ้าสอง บุกไปที่ประตูวังส่วนเจ้าอะยิงปืนใหญ่ เจ้ายิงปืนใหญ่ และเจ้าก็ยิงปืนใหญ่ แฮ่ พร้อมยัง พวกเรา บุก
หยุดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ข้าใช้ความรู้ทางฟิสิกส์เน้นเรื่องโปรเจกไทล์ในการคำนวณหาองศายิงก่อน สรุปแล้ว องศาที่ยิงที่ดีที่สุดคือ สี่สิบห้า องศา สามารถยิงได้ไกลที่สุด
พร้อมแล้วนะ สาม สี่ ยิง
เหล่าคนแคระและสโนไวท์ได้ปฏิบัติการยึดเมืองสำเร็จและจับราชินีบางฉัตรมาตรึงไว้บนไม้กางเขนประหารชีวิตท่ามกลางของ ท่ามกลางประชาชนมากมาย
และฉันก็มีสิ่งหนึ่งมายืนยันว่าฉันเป็นลูกของท่านพ่อจริง
เราได้นำ ดี เอ็น เอ ของพระราชาและสโนไวท์ออกมาเปรียบเทียบกัน ได้ผลใกล้เคียงมากๆ จึงสรุปว่าพระราชากับสโนไวท์เป็นพ่อลูกที่แท้จริงต่อกัน วิธีนี้สามารถใช้ตรวจจับหาคนร้ายได้อีกนะ
เพราะทุกสิ่งรอบตัวเราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ขอบคุณค่ะ